นอกจากพิจารณา โครงกระดูกที่เห็นเป็นรูปร่างโครงกระดูกแล้วยังพิจารณาอย่างอื่นได้อีกไหมสังเกตนะว่าโครงกระดูกก็จะมีอยู่หลายๆแบบ นะแบบที่หนึ่งก็คือยังเห็นเป็นโครงด้วยนะไม่มีเนื้อมีแต่เลือด ที่มันยัง เต็มอยู่กับโครงกระดูกเรานึกภาพตาม แต่โครงกระดูกแรกเนี่ยมีเนื้อมีเลือดด้วยมีเอ็นผูกเอาไว้มันเลยเป็นรูปร่างตัวคนให้เห็นในแบบแรก แบบที่สองเนื้อไม่มีมีแต่เลือดนะเราคงเคยเห็น นะเนื้อโดนกินไปแล้วไงเหลือแต่เลือดที่มันยังติดอยู่กับโครงอยู่แบบที่สามไม่มีเลือดไม่มีเนื้อแต่รูปร่างโครงกระดูกมันยังมีอยู่ ก็จะเห็นว่าระยะเวลาการตายมันตายนานขึ้นเรื่อยๆดังนั้นในบรรดาโครงกระดูกทั้งสามแบบเห็นแล้วก็น้อมเข้ามาใส่ตน สามแบบนี้คือรูปร่างโครงกระดูกที่มันเป็นเหมือนตัวคนยังเห็นแต่รายละเอียดมันต่างมีเนื้อมีเลือดไม่มีเนื้อเหลือแต่เลือดไม่มีเลือดไม่มีเนื้ออันที่สี่ อันนี้คือเห็นเป็นท่อนกระดูกที่กระจัดกระจายไปตามทิศต่างๆกระดูกมืออยู่ทางกระดูกเท้าอยู่ทางกระดูกหน้าแข้งกระดูกขาอยู่ทางกระดูกเอวอยู่ทางกระดูกสันหลังอยู่ทางกระดูกซี่โครงอยู่ทางกระดูกหน้าอกอยู่ทางกระดูกแขนกระดูกไหล่กระดูกคอกระดูกคางอยู่กันคนละทาง กะโหลกศีรษะก็อยู่ทางฟันก็อยู่ทางจากนั้นก็นำมาเปรียบเทียบกับกายนี้แหละว่าแม้กายนี้ก็ย่อมเหมือนอย่างนี้ย่อมมีความเป็นอย่างนี้เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเป็นอย่างนี้ไปได้ต่อมาเห็นเป็นท่อนกระดูกมีสีขาวเหมือนกับสีสังแล้วก็นำมาเปรียบเทียบกับกายของเราเหมือนเดิมเห็นเป็นท่อนกระดูกเรี่ยรายเป็นกองกองมีอายุเกินหนึ่งปีขึ้นไป นะอันนี้ก็เริ่มเริ่มมีความแบบว่าเสื่อมสลายไปตามกาลเวลานะเห็นแล้วก็นำมาเปรียบเทียบกับกายนี้ต่อมาเห็นเป็นกระดูกผุป่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วก็นำมาเปรียบเทียบกับกายนี้เหมือนกันคล้ายๆกับที่พวกเวลาเราเผาศพแล้วมันก็จะเหลือแค่นั้นนั่นแหละ เห็นแล้วก็นำมาเทียบกับกายตัวเองว่ากายของเราก็เหมือนอย่างนี้เป็นธรรมดาย่อมเป็นอย่างนี้เป็นธรรมดา ไม่อาจหนีความเป็นอย่างนี้ไปได้ เมื่อเราพิจารณาอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ก็จะละความระลึกความดำริที่อาศัยเรือนเสียเมื่อละความระลึกและความดำริที่อาศัยเรือนเสียได้จิตก็ตั้งอยู่ด้วยดีสงบระงับอยู่ด้วยดีเป็นธรรมเอกผุดขึ้นเป็นสมาธิอยู่ภายในนั่นเทียวทั้งหมดล้วนแต่เป็นกายคตาสติ